อะไรนะครับ
ต้องเริ่มจากหนึ่งหนึ่งใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้
อืม
จากข้างหลังค่ะ
ก็ศูนย์ศูนย์
ได้เท่าไหร่คะ
ก็ได้ศูนย์ไง
ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
ได้เท่าไหร่จ๊ะ
ได้สองหนึ่งหนึ่งอีกแล้วว่า
อ่า ข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อนี้
ห้าห้า
ได้เท่าไหร่เอ่ย
งับ ไม่ดีกว่า ตรงนี้
ถ้ามีหลักเดียวบวกเลยจ้ะ
ห้าห้า ก็ได้ห้าไง
เอาห้าไว้ในใจค่ะ
ห้าไม่ได้ใจยกขึ้นมาห้า
ห้าแล้วอะไร
สิบ
ห้าแล้วก็หก
สิบหกเจ็ดแปดเก้า สิบ